สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเด็กๆนะครับ กินปีกเป็ด ฮะ นี่กินเก่งเลย ตอนนี้อายุครบ 45 วันแล้วนะครับ ก็เลยฝึกให้กิน ปีกเป็ดดูนะครับ ทุกทีนี่เป็นจะกินเป็นโครงไก่บด ซึ่งกินง่ายนะครับ แต่นี้ก็ให้ลองกินปีกเป็ด ปีกเป็ดนี่จะเหนียวกว่าโครงไก่นะครับ
ไปไม่ได้
นี่นะครับ กินเก่งเลยนะฮะ อันนี้ใช้เท้านะครับ เหยียบข้างหนึ่งแล้วก็ กัดนะครับ กัดตรงปีก อันนี้เป็นสัญชาตญาณนะครับ อันนี้เหมือนให้แทะฟันเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องเอาโครงไก่บดให้กินอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไม่อิ่ม นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวกระดูกปากคอนะครับ เพราะว่ากระดูกดิบเนี่ย จะอ่อนนะครับ จะไม่แข็งเหมือนกระดูกที่ผ่านการปรุงสุกนะครับ นี่นะครับ 3 ตัวนี้เป็นลาบราดอร์ ผสมพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ตัวเมียนี่เป็นลาบราดอร์แท้นะครับ แต่ว่าหลุดออกรั้วไปผสมกับพันธุ์พื้นเมือง ก็เลยออกมาเป็น หลากสีอย่างนี้นะฮะ นี่กินเก่งเลย โอเคนะครับ ถ้าบ้านของเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้บาร์ฟก็ลองให้ดูได้นะครับ ไม่อันตรายอะไร แต่ว่า ต้องลองให้เป็นแบบ โครงไก่บดก่อน หรือว่า บาร์ฟที่เขาทำสำเร็จมานะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นบดมา ก็จะกินง่ายนะครับ นี่ โอเค สวัสดีครับ